มีสุขพี่น้องปองป่ายสุขคู่สุขคน วันนี้ยายดอกก็จะพามาเที่ยวมาชมมาอัปเดตลูกหมูป่า ทั้ง ยี่สิบเอ็ด ตัวเนาะกำลังอ้วนตะมุตะมิ เนี่ยสำหรับมือใหม่ที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงหมูป่าเนี่ยหลงไหลเหมือนยายดอก ก็ หันมาเลี้ยงหมูป่าทดลองดูว่ามันจะจริงเหมือนเขาพูดไหมสั่งต้นทุน กำหลอกกำไร ดีลีบอเนี่ย เนี่ยแหล่งรายได้ของเอ่อคนเลี้ยงหมูป่าก็อยู่แต่กับลูกหมู หรือว่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าหมูหนุ่มหมูสาวที่เราจะขยายพันธุ์เพื่อจะป้อนให้แก่ตลาด หรือว่าอาจจะไปทางไหนเลี้ยงแล้วไปไซเนี่ยยายดอกก็จะมาบอกเป็นละลอกละลอกนะครับเนาะแล้วก็จะทำคลิปให้ดูเนาะสำหรับมือใหม่ ส่วนเจ้าสองตัวนู้นก็จะ เตรียมที่จะรอคลอดเนาะอ่าใน เดือนหน้าเนาะไม่เกินวันที่สิบห้าเนี่ยส่วนเจ้า อ่าเล็ก ทุกตัวตรงนี้ก็คือตะมุตะมิเบิ่งเนี่ยพี่น้องอ้วนท้วนสมบูรณ์ รับประกันคุณภาพ อ่าคอกหมูป่าบ้านๆของยายดอกอ้วนท้วนทุกตัวเนาะเบิ่งพี่พี่น้องอ่า เสมอกันหมดเลยเนาะเนี่ยถ้าบางคนเขาเลี้ยงไม่เป็นเนาะก็จะพร้อมจะจ้อยเนี่ย แต่คอกอ่าของยายดอกอ้วนท้วนตะมุตะมิเนาะพี่น้องเบิ่งแน่เนี่ยแต่ละตัวเนี่ย เราก็จะปล่อยเป็นคอกอนุบาลตรงนี้ เนี่ยหลังจากเพิ่นกินใบไม้ใบตอกที่เฮามาให้ อ่า ไปตัดยงตัดหญ้ามาที่ให้เพิ่นกินยามแมลงเพื่อเป็นวิตามินอาหารเสริม เพื่อลดต้นถอกต้นทุน ในการเลี้ยง เนี่ย ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาชีพทางเลือกเนาะที่ทำให้เรามีอาชีพ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ยายดอกเพิ่นก็มีความสนอกสนใจในการเลี้ยงหมูป่าเนี่ยเบิ่งแน่เนี่ย ต้นทุนต่ำ กำไรงามยายดอกว่าเนาะพี่น้องอ่าเบิ่งแล้วชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องยายดอก ชาแนล เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะให้เพิ่นทำคลิปต่อๆไปให้เอามาอ้างพี่น้อง เพิ่นมาอ้าง อ้างหมูเพิ่นเบิ่งแน่ตัวใหญ่ มากๆเลยเนาะเนี่ยผ่านตรงนี้ เขาบอกว่าเอาไปลิ้มรสความหอมเนื้อของอ่าหมูป่าน้ำมันมันจะบ่มีหลายเพราะว่าเราข้ามสายพันธุ์ตรงนี้ ลองเบิ่งแล้วพี่น้อง หอมกลุ่นบด สมกับเพิ่น อยากจะเอาไปเลี้ยงแล้วไปตรงไหนตลาด ตลาดก็อยู่กับปากของเฮาเนี่ย คนในละแวกหมู่บ้านใกล้เลื่อนเคียงพี่น้องเอ๋ย ดีที่สุด เนี่ยบ่ได้พอกัน ตรงเนี้ย อยากให้เป็นทางเลือกสุดท้ายกับตลาดที่เราจะป้อน ให้พ่อค้าที่เพิ่นจะมารับลูกหมูของเรา แต่ช่วงเทศกาลงานบุญต่างๆเนาะ เนี่ยวัยหลอกวัยรุ่นเพิ่นมาจากกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นมาสลอกสลอมสลองกัน เพิ่นก็มา หาหมูปงหมูป่าไปจัดลงจัดเลี้ยงกันพี่น้องเบิ่งแน่แต่ละตัวแต่ละตัวหน้าหักตามุตามิ เนี่ยยายดอกก็จะเอามาอ้าง เบิ่งแน่พี่น้องแต่ละตัวคอกก็คอกบ้านๆนะ เพราะอย่างเราก็คอนเซปต์ก็บอกอยู่แล้วยายดอกว่าก็เลี้ยงแบบบ้านๆเนาะต่อเติมไปทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยข้ามสายพอกสายพันธุ์ของเฮาไปการเลี้ยงหมูป่าอย่าพึ่งเอ่อยังไม่ได้ทดลองยังไม่เคยสัมผัสอย่าไปตูมเดียวพี่น้องเนี่ยทำไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยยายดอกว่าจะขุนถ้า เจ้าสองตัวนั้นคลอดออกมาเดือนหน้าก็จะเก็บตัวเมียไว้เพื่อจะเป็นแม่พันธุ์ขุนต่อไป เพื่อจะผลิตลูกหมูส่งตลาด แล้วยายดอกก็จะมีแนวความคิดอีกหลายๆอย่าง ในการที่จะมาทำอนุบงอนุบาล หลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากทำอ่าเลี้ยงเป็นอ่าหมูหนุ่ม หมูสาวส่งอ่า เกษตรกรที่เพิ่นสนใจในอาชีพตรงนี้ บ่ได้พอกันนะพี่น้อง ในการ เอ่อผลิตลูกหมู หมุนเวียนไปตรงนี้ยายดอกก็ยังไม่อยากปล่อยเฉยๆเพราะว่ามัน ยังน่ารักอยากให้มันตัวโตๆบางครั้งเราไม่อยากจะปล่อยตรงนี้ไปเราก็จะเอาไว้ ปล่อยเป็นหมูหนุ่มหมูสาวเพื่อเกษตรกรเพิ่นสนใจที่เพิ่นจะเอาไปเลี้ยงแล้วก็ แล้วแต่คนมักบางคนเพิ่นก็รักในซื้อบัตรตัวเล็กๆแบบนี้เอาไปเลี้ยงเนาะ เนี่ย อ่าเบิ่งแล้วชมแล้วเนาะครับอ่าบัดนี้ยายดอกก็สิขออำลาพาจากเนาะครับขออยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับอ่ามั่งมีเงินทองเลี้ยงหมูป่าอะไรก็ขอให้ปังๆทุกคนเด้อหักหลายแพงหลายเด้ออ่าก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องยายดอกชาแนลเนาะครับเป็นขวัญกำลังใจด้วยนะครับ